สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ น้องๆ เคยพบกับปัญหาในการค้นหาคำศัพท์หรือไม่ และในวันนี้พี่มีวิธีการในการใช้พจนานุกรม ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาในการค้นหาคำศัพท์ให้ง่ายมากขึ้น อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าจะมีวิธีการอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูในวิชาภาษาไทยได้สั่งการบ้านให้นักเรียนทุกคนไปค้นหาคำศัพท์ที่สนใจ พร้อมทั้งความหมายมากันคนละ10 คำ ซึ่งจะต้องเรียงตามพจนานุกรมด้วย และเรื่องนี้เป็นปัญหากับท็อปมาก เพราะท็อปเปิดพจนานุกรมไม่เป็น จึงทำให้ท็อปทำหน้าเศร้าไปตลอดทั้งบ่าย ท็อปเป็นอะไรไปน่ะ วันนี้เห็นทำหน้าเศร้าทั้งวันเลย
ก็ที่คุณครูสั่งการบ้านให้หาคำศัพท์วันนี้นะสิท็อปเปิดพจนานุกรมไม่เป็นแล้วอย่างเงี้ยจะทำการบ้านที่คุณครูสั่งได้ยังไงอะ
โถท็อป ง่ายนิดเดียวเอง มา เดี๋ยวจอยสอนให้ คราวนี้จะได้ไม่ต้องนั่งหน้าเศร้าอีก ก่อนอื่น ท็อปจะต้องรู้ก่อนว่า พจนานุกรมนั้นทำให้เรารู้เรื่องอะไรบ้าง
นั่นน่ะสิพจนานุกรมทำให้เรารู้เรื่องอะไรบ้างล่ะ
ก็การใช้พจนานุกรมจะช่วยให้อ่านเขียนภาษาไทยได้ถูกต้องทำให้เรารู้ที่มาของคำ รู้ชนิดของคำ เข้าใจความหมายของคำและสำนวน รู้ลักษณะการใช้คำ อ่านคำได้ถูกต้อง และสุดท้ายเขียนคำได้ถูกต้องด้วย ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูก็แล้วกัน จะเปิดคำไหนดีนะ
ตัวผอผึ้งสิ
ได้ ถ้าอย่างนั้นก็คำว่าผลิตก็แล้วกัน ผลิต อ่านว่า ผลิต หรือ ผลิตตะ ซึ่งเป็นคำกริยา หมายถึงทำให้เกิดมีขึ้นตามที่ต้องการ ด้วยอาศัยแรงงานหรือเครื่องจักร เป็นต้น เช่น ผลิตข้าว ผลิตรถยนต์ ผลิตครู ผลิตบัณฑิต คำว่าผลิตนี้มาจากภาษาบาลี
แล้วจอยรู้ได้ยังไงว่าคำว่าผลิตมาจากภาษาบาลี
ท็อปเห็นไหมว่าตอนท้ายมีปอปลาอยู่ในวงเล็บ ปอปลาเนี่ยแหละเป็นคำย่อ ซึ่งแสดงที่มาว่าเป็นคำที่มาจากภาษาบาลี ดูสิคำต่อมาคือคำว่า ผลิตกรรม ผลิตกรรม เป็นคำนามหมายถึงการทำให้เป็นผล ต่อจากคำนี้คือคำว่า ผลิตผล เป็นคำนาม หมายถึง ผลที่ทำขึ้น ผลที่ได้จากการผลิตด้วยอาศัยแรงหรือเครื่องจักรเป็นต้น และคำข้างล่างสุด คือคำว่า ผลิตภัณฑ์ เป็นคำนาม หมายถึง สิ่งที่ทำขึ้นจ้ะเรามาดูความหมายของสัญลักษณ์ในพจนานุกรมกันดีกว่า ดูอย่างคำว่า ผลิต มีเครื่องหมายวงเล็บแบบนี้ แสดงการอ่านคำ ซึ่งอ่านว่า ผลิต หรือ ผลิตตะ หลังจากวงเล็บก็จะมีคำย่อ หลักคำ หรือคำอ่าน ซึ่งจะแสดงชนิดของคำ นั่นก็คือกอไก่ คือคำกริยา นอหนู คือคำนามเป็นต้น ต่อจากคำย่อที่แสดงชนิดของคำ ก็คือความหมาย สิ่งที่ต่อจากความหมายก็จะมีตัวอย่างการนำคำไปใช้ ต่อจากความหมายของคำ เช่น ผลิตข้าว ผลิตรถยนต์ ผลิตครู ผลิตบัณฑิต และสุดท้ายคำในวงเล็บเป็นคำย่อ แสดงที่มาของคำ เช่น ในวงเล็บ ปอปลา จุด คือ มาจากภาษาบาลี เรามารู้จักวิธีการใช้พจนานุกรมกันต่อเลยนะคะ จริงๆ แล้วการใช้พจนานุกรมควรฝึกจนเป็นนิสัย โดยเปิดค้นหาคำศัพท์ทุกครั้งที่สงสัย จะทำให้มีความรู้กว้างขวาง และใช้คำได้แม่นยำขึ้น
และพจนานุกรมมีการใช้ยังไงเหรอ
ก่อนใช้พจนานุกรม ควรอ่านคำชี้แจงในหน้าต้นๆของหนังสือก่อน ซึ่งวิธีใช้พจนานุกรม มี ขั้นตอนแรกเราจะต้องค้นหาคำตามลำดับพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก เช่นคำว่า เคลิ้ม หมายถึง จวนหลับ เฉียวฉุน หมายถึงโกรธง่าย ปราการ หมายถึง กำแพงสำหรับป้องกันภัย เปรมใจ หมายถึงสบายใจหรืออิ่มใจ แปล้ หมายถึงเต็มที่ เช่น อิ่มแปล้ ผอง หมายถึง ทั้งปวง หรือทั้งหมด ต่อมาคำแต่ละคำจะเรียงตามรูปสระดังนี้ สระอะ ไม้หันอากาศ สระอัว สระอา สระอำ สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอะ สระเอา สระอ สระเอ ผสมสระอิ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระแอ สระแอะ สระโอ สระโอ สระไอ สระไอ ส่วนตัวยอยักษ์ วอแหวน ออ่าง จัดลำดับอยู่ในพยัญชนะเสมอ คำที่ไม่มีรูปสระจะมาก่อนคำที่มีรูปสระ เช่น ชน ชนวน ชอบ ชนี และอื่นๆ ต่อมาคือคำที่ใช้พยัญชนะต้นและสระเดียวกัน จะเริ่มจากไม่มีรูปวรรณยุกต์ก่อน แล้วเรียงตามรูปวรรณยุกต์ เช่น ไก่ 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 ขา ขา ข้า คู คู่ คู เป็นต้น และสุดท้ายคือคำที่มีไม้ไต่คูจะจัดลำดับอยู่ก่อนวรรณยุกต์ เช่น เก่ง เก่ง เก้ง เก๋ง เป็นยังไงบ้างล่ะ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหม
ขอบใจจอยมากนะช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นเยอะเลย
ไม่เป็นไรหรอก นี่ก็เย็นมากแล้ว เรากลับบ้านกันเถอะ รู้จักกับการใช้พจนานุกรมแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ